จ้วงจ้วงเอาไหมจ้วง
โอ้ยมันหล่อมา
เอาไว้ไว้จวงไว้ไว้จวง
เอาของแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
จวงไว้ไว้จวงจวง
คอยแอนกอดแอนจนแอนลูกสิล่มมาโลด อืม ขอนซ่อนหลาย
ถ้ากินบ่ได้นอนบ่หลับเป็นแม่ใหญ่
เออ
ซ่อนล่ะ
เออ
พร้อมกันค่ะยิ้มไหมนะคะ14 14ค่ะนั่นนั่น
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่แม่
แม่ทายบอแม่ทายบอครับ
แต่แม่แล้วเอากระงานสิให้แม่ไปนั่งมองแม่ก็มากหลาย
แม่นั่น
ของแม่ลูก
กล่องโทรศัพท์
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากจ้า
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ยังกับลูก
มาแล้วมาอยู่ข้างหน้าเทียน
มาอันนี้ครับ
แม่ถ่ายรูปแล้วก็ให้แม่บ้านเด้อ
ครับ
แล้วแม่จะไปทำโปสเตอร์
ขอบคุณมากครับ
ที่แม่ว่าหลาย
ไข่เจียวเนี่ย ฮะ สองฟองทำมาโลด หิวข้าว นมจวงมาแล้วผอมลงเลย <laughs> จอยลงเลยนี่แต่คนถาม โทษถามทั้งพีวิทย์นมจวงไปใส่โทษถามทั้งอาจนมจวงทะเลาะกันกับบอสเหรอวะสันวะโอ้ยเขาไข่ กสิบ่ให้คนไข่เนาะ <laughs> แกงน้ำไม่สด
เอาแบบแม่ฝากตังมาให้กับน้องฝากกำลังใจค่ะเอาข้าวแม่ให้หมา
โอ้แหกหมานขอบพระคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ เอาให้เขาคือเราเหรอเนี่ย
คนต้องรีบเข้ากลุ่มนะแม่นมจะเอาให้อันนี้ให้ดู
ใคร
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย ถ้าอยากดูซอสใส่ต้องเข้ากลุ่มนะคะ แอนแอนแอน